มันสุกหรือเปล่าแม่
ปลาหมึก
อืม
ฮัลโหล สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ติดตามในช่องหมอบิ๊กบอสนะครับผม สวัสดีตอนแรกๆครับพี่น้องครับ ผ้าแรงมือนี้นะครับผม
แรงๆกำลังสิเด็กอืม
ผ้าแรงก็เล็กสีเด็กนะครับผม
กำลังทุ่มก็กลัวนี
เออ่
เราก็มานะฮะ
จิ้มจุ่มเลย
มาจิ้มจุ่มอาหาร
เดี๋ยว
เออ
ทั้งอีสานทั้งเกาหลีนะครับผมวันนี้ด้วยกัน เจ้าเก่าเจ้าเดิมชาบูหมูกระทะนะครับผม แต่วันนี้นะครับผมกรณีพิเศษเนาะ ก็คือว่า นะครับผมก็ meeting อ่าดินเนอร์กันเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับครอบครัวใหญ่นะฮะอยู่ที่เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมเอ่อ
โรงงานเห็ดฟางมัน
อ่า
เดี๋ยวให้
โรงงาน
กูก็พี่เล่าหลายๆก่อน
เฮ็ดฟางนะครับผมของพี่นิยมและพี่สันตินะครับพิกัดอยู่ที่บ้านหนองหินตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ที่เดิมนะครับผม
เพื่อฮ้อนกินก่อน
นะเดี๋ยวตอนกลางคืนหมอบอสก็จะเดินทางกลับอุบลราชธานีแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ก็
ตอนนี้การส่งเลี้ยงเลี้ยงส่ง
อ่าดินเนอร์นะครับผม <laughs> ดินเนอร์ดินเนอร์เนี่ยมือแรงครับพี่น้องครับ
คิว กับพี่นี่ยานะ
ชาบูหมูกระทะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับนี่เลยนะครับผม
นั่นแหละ
นี่เลยนะครับ
มาเด้อกุ้งก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย
เด้อเด้อยำแรงยำแรง
นี่ นะครับผมมาครับพี่น้องครับเส้นแสบน้องกันครับพี่น้องครับ
มาแซ่บเด้อ
นะครับผมมีบรรยากาศนะครับ
โอ้ยห่อนอยู่
มีหอดจุ่มจิ้มหอดจิ้มจุ่มพุ่นละ
จุ่มจิ้มจิ้มจุ่มมากินเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับวันนี้พิเศษนะครับมีอาหารทะเลซีฟู้ดเข้ามาเสริมด้วยมีกุ้งและก็ปลาหมึกนะครับผมเพิ่มคอเลสเตอรอลนะฮะ
เอาผักไปด้วยนะคะเนาะ
กินผักใส่ด้วยนะครับผมอืม นะครับผม
มันเต็มหม้อ
นี่เลยนะครับสมาชิกของเราวันนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
แปดท่านด้วยกันนะครับผม
เอาจุ่มเอา
แปดคน
มาเด้อเชิญแซ่บค่ะเชิญแซ่บ
นะครับผม นะครับอันนี้ก็พี่แดงนะครับผมสวัสดีครับ ทุกคนกำลังโซยกันเจี๊ยะปึงกันนะฮะ
มันเป็นอะไร กำลังกิน แปลงฟังเนี่ย
กำลังนอน
กำลัง กำลังเจี๊ยะปึงกันนะฮะ
เจี๊ยปึงมันบ่
เจี๊ยะปึงภาษา
กำลังนอน
กำลังกิน
จีนภาษาจีนแปลว่ากำลังกินกำลังทานนะครับผม
กำลังกิน ภาษาบ้านนอกก็กำลังสวบ
กำลังดินเนอร์ <laughs> กำลังดินเนอร์กันนะครับอันนี้อาหารเย็นนะครับผมนี่ครับมีอ้วนกินโซ่พี่น้องแน่เร็ว
อ้าวกินอยู่นี่เด้ออืม
อืม
เว้นบางที
ทั้งกุ้งทั้งหยังเลยนี่
โอ้ยยั่วๆจ้ายั่วๆจ้าเออ
โอ้ยยางแสบเด้อพี่น้อง อืม โอ้ยมาเด้อนี่มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม
มื้อนี้ มีโศกน้อยๆก็เลยเลี้ยงส่งน้องเพิ่นสิไปบ้าน
อืม ครับผมโอเค
อ่า
เอามึกบ่ครับเอามึกบ่
<laughs>
คันผู้ใดอยากก็มาครับบ่มีหวงอยู่นี่
บริแพงครับเนาะ
นะ
เลี้ยงได้หมด
นี่มันต้องยกไก่เพิ่นนั่นดอก
เอา
อยู่ไกลปานใดไกลมากติ
อืม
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 ก็ต้องอย่างสั่นตัวเนาะโอ้
มาจ้ะพี่
อืม
ฮะ
อืม
อ
พี่เหรอื
ม
แซ่บ
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ เนาะ เดี๋ยวมีว่าจะซอยอร่อยๆให้ดู
กูให้ก็ให้อยู่
นะครับผม
อืม
ผู้ให้ก็ให้เพราะว่ามันแสบ
ให้เฮ็ดหยังคะว่าติ
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย
อะเด้
ดีใจหยังข้อยบ่ดีใจข้อยผิด
โอ้ย
อืม
โอ้ย
หมูคำโตๆครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวให้ปลูกผักชีลาวคนเฮ็ดแจ่วฮ้อนกินดีกว่า
อืม
แม่นเขาคือเรา
กำลังเกิดเลยของเรา
อร่อยมากเลยพี่น้อง
จุ่มเบา
อืม
เจียวฮ้อนจุ่มบ่
อืม
กิน
เอาอันหม้อสเตนเลส
อืม
หมอไฟฟ้าพู้นแหล้ว
เดี๋ยวมารอบหน้าก็สิเอาหม้อชาบูมานำ
อืม
เอาเตาชาบูมานำเด้อ
มีแต่หม้อสุกี้
อืม
ของข้อยบัดนี้จักหม้อบ่ให้กินดู๋
คือบ่เอาลิงมานำ
บ่มา
บ่มาบ่ให้มันมาเดี๋ยวนี้
บ่มีหมู่
อืม
บ่มีหมู่บ่มา
อื้อฮือ
หาหมูทั้งหนา
อืม
อ๋อปิดแล้วบ่
โอ้ แซ่บกว่ามื้อก่อนนี่เนาะ
ปลาหมึกคำโตมากพี่น้องครับ
อืม
โอเคพี่น้อง น้ำลายไหลแม่นบ่
น้ำจิ้มก็แซ่บๆ
ถ้าน้ำลายไหลนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผม ช่วยกันทำมาหากินนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ โอเคนะครับ
อืม
ขอบคุณนะครับผมที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะโอเค แล้วก็กราบสวัสดีนะครับผมพี่ๆนะครับผมที่กดไลค์ให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางที่ต่างประเทศเนาะทางเยอรมันอังกฤษนะครับผม
เป็นสิได้ให้ของ
ลูกสาวของคุณตาสาวนะครับผมอยู่ที่อ่าเยอรมันแต่บิ๊กบอสจำบ่ได้ว่าอยู่รัฐใด
คิว
นะครับผมก็สวัสดี
เฮ้ย
นะครับพี่พรที่เยอรมัน
อันว่าหมอความ
นะครับผมเนาะแล้วก็พี่ๆทางกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดทุกๆ
ข้าว่าหมอความ
คือแห้งเลยติ
จังหวัดเลยนะครับผมที่คอยให้กำลังใจตลอดนะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้บิ๊กบอสด้วยนะครับนะครับผมขอยอด sub เยอะๆนะครับคลิปนี้นะครับผมขอยอดพุ่งๆนะโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าน่าจะเป็นอยู่ที่อุบลราชธานีนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Pause recording.
อืม
Video recording button.